ได้หรือไม่เตรียมดูกันเลยครับวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ในศึกวันหนึ่งเจ็ดสามครับไปต่อไม่รอแล้วนะครับนาบิลป้องกันเข็มขัดมวยไทยกับตุรทานแฮกเกอร์ตี้ครับย้ำว่าชกกันศึกวันหนึ่งเจ็ดสามเตรียมตัวซื้อ พี พี วี เลยครับเพราะว่าคู่มวยเนี่ยแน่นเหลือเกินอันดับนักกีฬาตอนนี้มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนาบิลอานานครับเป็นแชมป์โลกนักชกลูกครึ่งแอลจีเรียไทยจากทีมเมดิซาตูครับหรือว่าเวน่ามวยไทยส่วนอันดับที่เป็นผู้ท้าชิงเลยก็คือซุปเปอร์เล็กเนาะอันดับหนึ่งแต่ซุปเปอร์เล็กเองก็มีคู่ต่อสู้ในรายการนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซุปเปอร์เล็กเนี่ยขึ้นรายการเอาไว้กับทางนักชกจากประเทศญี่ปุ่นครับนักชกที่ฟอร์มดีเหลือเกินนั่นก็คือการที่ซุปเปอร์เล็กวันนี้ต้องไปเจอกับทางยูกิโยสะในคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทส่วนคู่มั่นคู่หมายที่ได้จับตามองกันไว้ก่อนหน้านี้นั่นก็คือนาบิลอานานครับแต่นาบิลครับมีคู่แล้วแล้วก็เป็นคู่ที่หลายคนคาดการเอาไว้นั่นแหละไม่ได้ผิดแปลกแต่อย่างใด